แฟนๆช็อกทั้งเอเชีย 3 สมาชิก EXO ยกเลิกสัญญา SM แบคฮยอน ซิลมิน และเฉิน ยุติสัญญาพิเศษยูนิต EXO กับ SM Entertainment พร้อมดำเนินการทางกฎหมาย วันที่ 1 มิถุนายนศิลปินแบ็คฮยอน ซิลมิน และเฉิน แถลงอย่างเป็นทางการ ผ่านตัวแทนทางกฎหมาย และทนายความของพวกเขาจากสำนักงานกฎหมายลิน ตัวแทนกล่าวว่า ตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคม จนถึงปัจจุบัน เราได้ส่งใบรับรองเนื้อหาไปยัง SM 7 ครั้ง และด้วยเหตุผลนี้ เราจึงขอสำเนาข้อมูล การจ่ายเงินที่โปร่งใส และเอกสารจ่ายเงินซ้ำๆ อย่างไรก็ตาม SM ยังไม่สามารถให้สำเนาของข้อมูลได้ แบ็คฮยอน ซิลมิน และเฉิน แจ้งให้ SM ทราบเกี่ยวกับการยกเลิกสัญญาพิเศษที่มีอยู่ณวันที่ 1 มิถุนายน ตามตัวแทนทางกฎหมายระบุว่า SM Entertainment พยายามที่จะดำเนินการทำสัญญาพิเศษกับศิลปินที่มีอายุอย่างน้อย 17-18 ปี ตัวแทนกล่าวเสริมว่านี่คือ SM ที่การกระทำใช้อำนาจอย่างไม่ยุติธรรมกับศิลปินอีกครั้ง。